สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่ช่องแม่เหมือนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาเล่นเกมกันนะคะ แต่วันนี้เล่น Roblox เหมือนเดิม นี่คลิปหนึ่งยาวเกินไปไม่รู้ทุกคนกันดูได้ไหม กินนั่นอันนี้นะทุกคน อาเลมิจิมิชิอาชิเต อามิชิชินเต อามิ อาชิเต ยังยังอยู่เท่าเดิมไหม เท่าเดิมเราเปลี่ยนตัวละครเนาะ เดี๋ยวนั้นเรา มีตัวละครอันอื่น อยากกินลูกกระตายลูกโลกอะ แต่หามาม่านี่คือโซนมาม่ามาม่าเกาหลี ไปซื้อน้ำโค้กลากระป๋องน้ำว่าห้าสิบวันนี้ก็ได้น้ำเยอะมาก อ๋อนี่ไงมาแล้ว เนี่ยก็ คิดว่าได้แล้ว โอ้ยอยากกินให้อยากให้อยากให้เรากินอะไรก็ บอก บอกมาได้นะ เดี๋ยวเราจะพาไป กินแล้วมันเป็นไส้เนาะ ไส้อะไรก็ไม่รู้นะเราไม่เคยกินของญี่ปุ่น หรือจีนก็ไม่รู้นะเพราะเราแยกไม่ออก นี่ได้สีขาวแล้ว เดี๋ยวเราก็ไป เดี๋ยวเราเราชำระเงินก่อน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กดผิด เราซื้อเยอะไปไหมทุกคน อืมซื้อเยอะเกินไปไหม ตังนะ อุ้ยแขน ไม่น้องแขนดิ
pawika
จ๋า
เดี๋ยวนอนพักผ่อนด้วยนะ
จ้า ตั้งมาม่าอาสามพ่วงกิน
อย่ามั่วปวดหัว
ว้าไปตอนกินเสร็จดีกว่ากินเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วก็กลับออกนะร้านนี้แบบสนุกมากๆก็บอกเลยนะ ก็ขอว่าไปเกมที่เราก็เล่นก่อนนะ เข้ามาแล้วนะทุกคน นี่นะเราจะแกะออกเป็นแบบนี้เราเลือกอันนี้นะ อันเดี๋ยวเราจะหยุดตอนที่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเขารอ เขารอ อืม อันวาร์ปตอนที่เข้าแล้วนะ ทุกคนเมื่อกี้พูดผิดเราบอกว่าวาร์ปออกมาตอนออก ออกก็เกิดนี่เกมนี้นะเดี๋ยวเราไปแต่งตัวให้เสร็จก่อนนะทุกคน สวัสดีจ้ะนักเรียน สวัสดีทั้งหมดตัวจะเชิญความเคารพคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูวันนี้มีนักเรียนใหม่นะจ๊ะชื่อน้องเทาเทาดูแลเพื่อนใหม่ด้วยนะครูก็บอกเลขที่นะ เลขที่หนึ่งเลขที่สองเลขที่สามเลขที่สี่เลขที่ห้าเลขที่หกเลขที่เจ็ดเลขที่แปดเลขที่เก้าเลขที่ยี่สิบเลขยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง อ้อยี่สิบยี่สิบเอ็ด และน้องก็ยี่สิบสองนะจ๊ะเดี๋ยวก็ให้เพื่อนไปนั่งก่อนนะนักเรีย สวัสดีเราชื่อเทาเทานะ เราเลขที่ยี่สิบ จดตามกระดานนะนักเรียน ชบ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  อ่านักเรียนเขียนเขียนเสร็จแล้วมาส่งครูด้วยนะ เดี๋ยวครูไปเข้าห้องน้ำนี่หัวหน้าห้องรองหัวหน้าห้องค่ะครูดูแลเพื่อนเพื่อนด้วยอะใครเสียงดังบอกครูนะค่ะ เรานี่ไปหานักเรียนดีกว่าเดี๋ยวก็กำหนดค่ะ อานักเรียนไปพักกลาง ไปพักกลางวันได้นะคะ ค่ะคุณครูหัวหน้าห้องพานักเรียนใหม่ไปด้วยค่ะครู เอานาไปส่งคุณครูดีกว่า อืมครับโอเคจ้า ไปนั่งกินข้าวได้ กินข้าวดีกว่า กินข้าวอะไรดี กำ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 งำงำกินแรมมิงแล้วกันนะ อ่า จะหมด จะหมดเวลาและ เดี๋ยวครูก็ให้ไป เดี๋ยวครูก็ให้นั่งเล่นแถวๆนี้นะจ๊ะเดี๋ยวครูมา หัวหน้าห้องฝากดูแลด้วยค่ะ ไม่เปลี่ยนชุดดีกว่า เดี๋ยวใส่เอาชุดใส่ชุดก่อน ตึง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 ฮิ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  ฮิ ฮิ ฮิอ๋อนี่ไงใช่ไหม ว่าไปตอนเปลี่ยนชุดเสร็จ นักเรียนไปเที่ยวกันเถอะพรุ่งนี้ ค่ะคุณครู เดี๋ยวประกาศ ถึงแล้วที่ครับ อีแม่มาดูรูปกันเดี๋ยวน้องหมูตัวนี้ จุ๊บจุ๊บ นี่ น้องไงยักษ์ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครบอกว่าถ้า save แบบ save พวกนี้ได้ก็บอกหน่อยนะคะ หน่อยนะคะบอกหน่อยนะคะถ้ามี ถ้ามีคนบอกได้อะ ก็ให้ฉันบอกหน่อยก็คือตรงนี้มันพังไปหมดแล้วเพราะฉันอะ save ไม่เป็นนะ ผ่านไปแล้วสิบนาที ก็ก็เข้าสิ่งนี้ นั่นเอง จุดแต่ว่าเราขออยู่ตรงนี้ก่อน สรุป Netflix มันกรอกรหัสไม่ได้นะ เราก็ต้องมาทำอย่างอื่น แต่เราจะให้ดูอะไร สักสิ่งสักอย่างนึง แล้วก็อวดนะ ว่าเรามีอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปก็วิ อวดว่าเรามีรหัส เราเป็นรหัสเนี้ย ถ้าเราทำอีกก็ได้นะ นี่รหัส หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะ Netflix หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปดเก้า แล้วก็ออก ออกไม่ได้อ่ะ เรามาเข้าได้ไหม ขอจบเพียงเป็นเพียงแค่เท่า